เห็น freed แบบนี้ไม่ใช่ที่ไหนแน่
ครับผม
ที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันพี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับวันนี้นะครับผมได้เอาสองสิ่งนะครับที่เป็นปรากฏการณ์ใหม่นะครับมาให้ทุกท่านได้ดูอย่างแรกก็คือ
ครับ
Honda Freed คันนี้
ครับผม
ถ้าถ้าบอกว่าใหม่อะไรใหม่นะครับต้องบอกว่ารถคันนี้ทำหน้าจอมาใหม่
ใช่ครับพี่
อ่ะอย่างที่สองครับที่ผมจะพามารู้จักกับท่านนั่นคือน้องของผมอีกคนหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเซลล์ใหม่
ครับ เซลล์ใหม่ฮะ
สมัยก่อนชื่อเซลล์มาครับตอนนี้เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนเป็น
ชื่อเซลล์หมอยแล้วฮะ
ครับผม อะไรไม่ใช่พี่
เปลี่ยนทรงเหรอ
เปลี่ยนทรงพี่
ทรงผมทำไมทำไมอยากเปลี่ยนทรงผม
ก็ย้ายจากสาสาขาใหญ่มาอยู่สาขาย่อยป่ะ
อ๋อ
มันเยอะไป
ย้ายจาก เราย้ายตรงนี้
อ่า
ขึ้นมาอยู่ตรงนี้แทน
ขึ้นมาบนหัว
ก็เลยเปลี่ยนจากชื่อเซลล์มาร์คเป็น
เซลล์หมอยครับ
เซลล์หมอยแล้วนะครับ ตอนนี้ร้านน้องผมไหนอยากยืดผมให้น้องผมเรียนเชิญนะฮะตอนนี้อยากยืดกลับแล้วไม่มั่นใจเสียทรงละ
ครับผม เสียทรงแล้วพี่
เสียทรงไปแล้วนะครับอ่ะมาถึงเรื่องรถกันบ้าง
ครับ ครับพี่
นี่มีคนถามว่าโอ้โหทำไมพี่โอมพี่โอมดวงหูหลังๆดูขยันจังเลย
ครับ
ขยันนี่ขยันแปลกๆด้วย
ขยันแปลกๆด้วย
ก็ล่าสุดไปถามเมียมาสิเธอขอมีขอมีคนได้ไหม
อ่า อ่ามีหมายถึงมีแฟนอีกคนนึง
เออ ขอมีเมียคนเลยแต่เป็นจริงจังเลย
อ่า เป็นจริงจังเลย
มันพูดสั้นๆว่าได้มึงมีได้ไม่เป็นไรแต่กูขอเดือนละล้าน
เดือนละล้าน
อ่ะมาฮะอ่ะดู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 กันนี่เลยฮะ
โอ้โห
คันนี้เป็น
Honda Freed ครับพี่ปีสองพันสิบสี่
ปีอะไรฮะ สองพันสิบสี่นี่ครับโอ้โหล้อมาใหม่ล่าสุดเลยครับนี่ล้อเป็น
ใช่ โอ้โห มาไวซะด้วยนี่แสดงว่าร้อนขยันจริง
ไปที่ต้องขยัน ต้องขยัน
ครับ
ไอสัตว์เดือนละล้านลองคิดดูดิเออมาต่อฮะ
ล้ออาร์
เนี่ยฮะ
อี สามสิบครับพี่
ล้อไอสามศูนย์ยางฮะ
อ่ะ ยางใหม่แรงเซล
ดูยางใหม่ป้ายแดงเลยป้ายนี้มาดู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 เป็นยังไงฮะ
ใช่ เป็นยังไง
เป็นยังไง
เป็นไม่พี่เป็นยังไง
อยากมีเพิ่ม
อ๋ออยากมี
อยากมีเพิ่ม
มันไม่ต้องไวขนาดนี้ก็ได้
ขยันไง
อาขยัน
กูกลัวว่าคนดูเขาแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยดูแล้วแบบกลัวว่าจะดูว่ากูไม่ขยันใช่โอ้ท่านนะฮะซื้อรถผมนะครับได้ถ้าวันไหนก็มีเพิ่มแล้วเดี๋ยวประกาศให้ทุกคนรู้เลยเอา
ครับพี่ อ่ะให้รู้กันทั่วหน้าไปเลย
ให้รู้กันทั่วหน้าไปเลยครับผมว่าเรามีเพิ่มแล้ว
ครับผม เราไม่เพิ่มแล้วเราหาได้แล้วเดือนละ
ใช่ เดือนละหนึ่งล้านใช่ครับผมพอพูดอย่างนี้ปุ๊บ
ล้าน ครับผม ครับ
สรรพากรมาเลย
อ่ะมาเลย
อ่านอกจากสรรพากรตรวจสอบแล้วบรรดาเมียเมียก็มาตรวจสอบด้วย
ใช่
ครับผมทุกวันนี้ให้เดือนเท่าไหร่
ไม่ได้ให้พี่
ไม่ได้ให้อ๋อแสดงไม่มีใคร
ใช่ มึงก็ทำงานเองเป็นนี่
เออแต่เขาก็เสนอให้มึงนะเดือนเท่าไหร่นะ
อย่ามาเสนอเลย
เอาไม่ต้องเสนอมีแบบนี้ดีแล้ว
อ่าไม่ต้องเสนอ ช่วยกันทำกิน
ช่วยกันทำงานไปใช่ก็ว่าเอาดูรถเอาล้อล้อล้อ
ครับผม อ้าว ล้อ อาร์ อี สามสิบ
ล้อไอ้สามศูนย์ยางใหม่เลยเหมือนข้างหน้าเลยโอ้โหแล้วคันนี้มีชนหรือเปล่าเปิดท้ายให้ดูครับทุกท่านเลยเชิญนะฮะ
ยางใหม่ ครับผม เหมือนข้างหน้าเลย
โอ้โหเปิดท้ายกันมาเป็นยังไงครับพ่อหนุ่มฮะ
น็อตเดิมไม่มีขยับครับพี่
ดูนี้น็อตเดียวไม่มีขยับเรื่องของการชนกันนี้ไม่มีแน่นอนครับพาดูภายในฮะแล้วก็นี่ครับเรียนเชิญฮะนี่มาถึงข้างในต่อฮะโอ้ยหน้าจอเปลี่ยนมาแสดงว่าอย่างนี้มีแอร์หลังแน่นอนครับ
ไม่มีแน่นอน ครับผม ครับผม หน้าจอเปลี่ยนมา ครับผมมีแอร์หลัง
โอ้โหตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับแอร์หลังสามจอฮะจอหน้าเป็นยังไงฮะ
ใช่ครับ จอหน้าเป็น Android ครับ
เป็น Android จอหลังฮะ
จอหลังก็ Android เหมือนกันครับพี่
เฮ้ยไม่ไม่มีเอ็นลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นหมูเอ็นหมูไม่มีนะฮะ
ไม่มีครับ
เป็นจอจอ Android ทั้งหมดเลยนะครับเป็นแอร์หลังสามจอครับแอร์หลังสามจอคืออะไรซึ่งนั่นหมายความว่าเป็นตัวท็อปเรียบร้อยพวกอะไรมี
Android ใช่ครับ ใช่
multifunction ฮะ
ใช่ครับ
นี่ฮะเหนื่อย
เหนื่อย
พวกไม่มีใครดีกว่า
ใช่ ใช่ไม่ต้องต้องมีหรอกพี่
ไม่ อย่ามีเลย
เออถ้ามี
เหนื่อยอ่ะดูขยันไปอ่ะ
ถ้ามีแล้วมันเหนื่อยขนาดนี้อย่ามีเลยพี่
อย่ามีเนาะ
ใช่
กูว่ามีแค่นี้พอแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
แค่นี้ก็เยอะแล้ว
ไอ้สัสไม่ต้องพูด เอามาถึงหน้าจอเหรอ กูยังขยันอยู่
โอ้โหไปขยันซะแล้วเออ
กูจะขยันอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็นี้เป็นตัวท็อปนะครับแอร์หลังสามจอนะครับมีแอร์ทางด้านบนนะครับแล้วก็มีสามจอนะครับจอพวกนี้แยกเล่นอิสระนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องครับเรียนเชิญฮะมาดูห้องเครื่องครับห้องเครื่องของรถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง
ครับ ใช่ ใช่ ครับพี่
แอล สิบห้า ใช้เครื่องเดียวกับ Jazz Civic แฮ่
ซิตี้
City ดิเออ Honda Jazz City แล้วก็
ครับผม
Honda Freed Mobilio ใช้เครื่องนี้นะครับบี
ใช้เครื่องนี้ครับ
อาร์ วี ก็ใช้เครื่องนี้เช่นกันใช้รหัส
ใช่
แอล สิบห้า ครับเป็นเกียร์ automatic ครับแล้วก็มีเกียร์ถอยหลังให้ด้วยนะครับถ้าหากว่าท่านไม่ต่อราคาเราเราแถมเกียร์ถอยหลังให้นะครับถ้าหากว่าท่านทุกวันนี้ถ้าท่านต่อราคาเราเราจะไม่แถมเกียร์ถอยหลังให้ท่านนะครับบางท่านก็ต่อราคาเราขับออกไปปุ๊บก็ลงไปเข็นนั่นเองนะครับผมครับเรื่องของการชนคันนี้ไม่มี
ใช่ครับ ครับผม ครับ อ่ะ อ่ะครับผม ไม่มีแน่นอนครับพี่
ไม่มีแน่นอนนะครับราคาเพียง
ใช่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับพี่
ย้ำอีกครั้งราคาเพียง
ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับผม
บอกเบอร์เขาไปฮะคุณมาร์ค
สวัสดีครับผมมาร์คครับเบอร์ศูนย์หกห้าห้าแปดห้าแปดแปดแปดครับผม
ครับผม ครับไอ้ทีนะ
ศูนย์หกห้าห้าแปดห้าแปดแปดแปดครับผม
ครับ ครับผมว่าที่ท่านดูตอนนี้นะครับพวกเราไม่ได้กอดเทปนะครับแต่เราขายแบบขยันครับผมเพราะเรากลัวว่าจะหาเงินไม่ได้นะครับผมเราขายแบบด่วนก็ได้ท่านจะมองแบบนั้นก็ได้นะครับบอกเบอร์อีกครั้งหนึ่งฮะ
ครับ ครับผม ครับผม ไม่ได้ ด่วน ครับผม พี่คุยทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
วนกลับมาเบอร์เหมือนเดิม
เบอร์เหมือนเดิมบอกเบอร์ฮะบอกเบอร์ไปฮะ
สวัสดีครับผมมาร์คครับเบอร์ศูนย์หกห้าห้าแปดห้าแปดแปดครับผม
ครับ ใช่ครับนี่คือเบอร์น้องเซลหมอยนะฮะ
คือหมอมาร์ค
เซลมาร์กนะฮะนะครับถ้าอยากได้รถคันนี้นะครับถ้าเครดิตดี
ครับผม ฟรีดาวน์ครับผม
ราคาเพียง
ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับผม
ได้ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ